ลาบสิหยังกินกับมันนี่แล้วสิสิ
คือบ่เฮ็ดน้ำตก
สวัสดีครับ
เสียนลวกนะ
ลวกเลยยาย
เอามาได้กูสูมาเฮ็ดจังซี่เอานี่
เดี๋ยววันนี้สิพากิน
ลวกแล้วเนี่ย
ซอยจุอีกพี่น้อง
ฟังว่าสิลวกบ่มีผู้ใดหั่นเนาะอืมเอาแม่เหมือนดอก
เออคือไทย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมองหันมองมันเสียบเอาไหมเอาไหม
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
พระเยซูจอมื้อนี้บุกคักเนาะวันนี้จะว่าป้าดพ่อคือเกียรติได้งามบักแต่ว่าโทรมาบอกเนาะแล้วว่า
พ่อคือเจียดคือโขงน้องหน้าสิ
จะปากจะปากวันนี้พอแล้วพอเฮ็ดซื้อมือนั่นล่ะ
ไม่ใหญ่แกกบินแล้วมีผัวบ่
ไป
ไม่ใหญ่แกก
ไม่ใช่บินคนแรกหรือคนสอง
ไม่ใหญ่แกกบินกูเป็นคนใส่นั่นล่ะอยากให้เจ้าไปเอาเรา
คนใส่เงินเดือนละหมื่นสองบ่พอค่าแฟข่อยดอก
ผู้แพ็คของ
บ่คุ้มก็บ่บ่คุ้มค่าเลย
ผมมันสิ่งที่แรกอ่ะ
ว่าคนแรกเป็นยา
เอาไปยังสจเห็นยังไง
เดี๋ยว
ลาสิเฮ็ดคลิปมั้ยเนี่ยไหม
คุณคุณ
นั่นล่ะเฮ็ดเลยเลย
คุณย่านั่นผมสั้นแม่นบ่
แม่นพูดนั่น
นี่นี่พี่น้อง
แต่คนใส่
ผู้แจกมือนี่ดิผู้ใช้แว่นตาน่ะ
คน แม่นแต่ว่าคนใส่อยาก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 แสดงกำดักอีเด้เงินเดือนหมื่นสองนี่ อยากคุยอยู่เด้
มันเบิ่งคลิปอยู่
เดี๋ยว
หืมอืม
เอ้ย
อืมหาหามาขอหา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 ตอบเลยคือมัน
ให้
เอาคำหนึ่ง
ให้เว้าได้บ่นี่
ไปผักเลย
โอ้วันนี้วันนี้รู้สึกปลาบปลื้มและดีใจมากครับ ตาซอจอแล้วก็ยายขี้เหนียวนะครับ
นี่ซูมซูม
เอ่ออ่ะซื้อว่าขี้เหนียวซื้อนะครับแล้วขอแจกเขาเลยเด้อเอิ้นว่าใจขี้เหนียวแต่ว่าใจเนี่ยเป็นทะเลนะครับ
บ้านนี่ไหม
ใจปลาทะเลยายขี้เหนียวครับบ่มันคุยครับบ่มันเข้มนะครับ
เอาปลามันคืออันเพชรแต่เสียบอกพริกเนื้อมัน
ยายขี้เหนียวใจคือทะเล
เอายังอีกนี่สิ
บ่เป็นทะเลกวนนะครับเข้มโอ้ยบ่แม่นครับจะกะกว้างคือทะเลนะครับยายขี้เหนียวครับผม
เออ
เรานิสัยดีแล้วก็นิสัยดีอัธยาศัยดีแล้วก็ด่าคนบ่เป็น
อิหยังเนี่ยปีติเนี่ย
ครับ ดีแล้วก็ชั่วครับ
คันเว้าแล้วแล้วอย่าไปอั่นเอาอัดไว้แต่อย่าของฟังเด้อโพดออกไปคนอย่างนี้พอ
เหมือนเหมือนเลย
แล้วโพดออกไป
เอา
อันนั้นมีพี่น้องผมว่าอยู่ว่า
แพงมากแพงมากแพงมาก
อ่ายายขี้เหนียวไปเรียกยายขี้เหนียวทำไม
อย่าให้ อย่าให้คนมายาม
วันนั้นยังไปเรียก
บังในป่าบังป่ามัน
เป็นดี เย
ยัง
มันมี
้ยบักทอบก็ได้
ไปเลี้ยงไงนั่นอยู่เลย
มันมีมันมีใส่อ่อนน้ำดิป่า
อือเอา
อ่าวันนี้หลานชายเจ้าของช่อง
มีมันมีใส่อ่อน
toptap พากินมาเที่ยว ซอสแซบดาก ดูครับโอ้โหไม่น่าไม่น่ากินได้ครับโอ้โหดูสิว่ามันคักก็เบาเท่าเด้อ
อืมอืมอืม
เออเอาเศรษฐกิจเตียวไว้กันซื้อตะกล่องนะ
อืมอืมเหรอ
อืมแล้วก็กินกันโอ้
อืม โอ้ยเลย
ทายไปเท่าไหร่วันนี้เห็นโพดไปหาพี่น้องทางเจ้านะเถ่า
เออว่างก่อน อืมมันแหละ
ว่าแล้วขี้เหนียวบักคักเลยฮะสิแปลงดีนี่
เบียร์ อือหือ
แปลงบ่ได้ว่าผู้ใดว่าหยังแต่คนวานอันคือว่าล้อสั่นพะนะโอ้ยเห็นล้าว่าแล้วก็ยังดีแล้วมัน
เออ
อืม
ยายคนมายามนะแบบว่าโอ้ยไปยังไงแต่อยู่ในช่องเขากับพี่ตะวันฉีกบักคักนี่แบบ
เออ เออ แล้วบังเขาไปกินหน่อยเนี่ย
อืม อืม
เอาพวงดีดินะพ่อมา
เอาเนื้อไม่ใช่ไทยเป็นเนื้อเป็นเหมือนอีหลีนะ
อืม
เออกูจะไปเสี่ยงติดต่อมึงสิบ้างเออผักไปบางแดบางแดบางแด
อืม
โอ้โอ้เอามาไกลๆกูยังใจดีเอามาแบ่งแน่แก้วนะ
พี่น้องก็ว่าเออ
อืมอยู่ไทย
เอิ้นแต่เหล้ากินเอาเหล้าพาไปกินอันไอ้หยังว่าอันปลาแซลมอนกับ
อืม
ปลา
ไปกับเทสภาพไปสิ
ปลากิมิ
อืม
เอาเร็วๆเร็วเอาผักเห็นแล้วผักเนาะเนี่ยอืมปกติปกติยัง
บ่ผิดหวังเลยป่าบักเสียขึ้น
แม่นอยู่สุดยอดแล้ว
อืมอยาก
อืมเนื้อไหม
จะค่อยประหลาดกันนะกินกับสุกนั่นเรื่องต่อแม่มันได้ขมบ่ขมดิแต่แต่เขาไปกินแล้วของเขาล้างได้กัน
อันเนื้อกัน เอา เอาเอาปลามาใช้เจ้าเหรอกินไปกินมามันก็จัง
เป็นหยัง
นั่งเราวาจางคุณคันเป็นไฟอันคันเป็นไฟไงอันนั้นอยู่ไฟโดนอยู่ดมหงายทวนลงเลยมันเป็นที่ยังโดนกูจางมันนะดมหงายลงเลยดิ
อืม มัน
หงายหลังเลยเหรอมันเป็นยังโดนกูจางมันนะ
อื้อหือ
นำเลียนเจ้าของพวด
เมื่อไปกินปลาแซลมอนกัดลิ้นของเลือดอาบเลย
ห้ามหนีตา
แล้วกูเอามาวางหาขวดก็จะซื้ออยู่
ห้ามหนีตา เอา
ยังน้อยไปก็ไปเทิงกับคุณไปยัง
อ่าอย่าลืมกดอัน Subscribe ให้กดกระดิ่งให้ท๊อปแท๊ปพายิมาเที่ยวนะครับเด้อ
เดี๋ยวกวนกันพอดี
ขอบคุณครับผม มันหนับเปาเนาะ
เกือบตายเออ
เจ้าขอเบอร์โทรไว้สองเที่ยวไว้ก็ไตทำไมแต่มังแล้ว
มานะ
อืม
ไอ้นึงเห็นแล้ว
ไปได้ก่อนขอเบอร์โทร
นี่ไทยอ่ะไปซื้อรถเกี่ยวเจ้าช้างอยู่ไอ้ศูนย์ละเอ็ดนี่
โอ้
เออ
อยากบอก
ไปนั่งอยู่เนาะไปนั่งกับหลานเนาะบักบักแป้งกับบักอามเนาะ
จ้าไม่ผมไปซื้อ
ไม่นี่ เสียอะไรแต่ละเสียอะไรเขาว่าเนาะ
วางสิล่ะอันเบื้องแน่นอันเว้าให้กูว่าสิไปเกี่ยวหันเกี่ยวหนินบ่
อันอัน อ่าพี่
เอออืม
อันมานี่อย่าฟ้าเว้าสิเว้าเองมานี่แล้วบานอันอะผมเบอร์ผมไปก็ได้ครับพะนะ
อ่าเอาไปเลยครับ
มานี่แล้วบานเจ้าซื้อวางไหน
สจจิตครับ
ฮะเตีย สอจอจิมันนะกูอยาก
อ่า
หันไปทางกับงอน อันปืนว่าเบ๊ปากทางกับงอน
ไม่ได้แต่งตัวไปแต่คือว่า
อันบักปอบนี่จะมาฉีกคุยเดี๋ยวสอจอขวดแม่มจังสิมาอั่น
คือ ไม่ได้แต่งตัวเต็มสูทใส่กางเกงยีนสีไปซื้อเนาะ
เออสอจอแม่มจังสิมาหานางอัน
เอา
นางนางนางแล้วเจ้าจำรถไปอายบ่
อืม อืม
เจ้าจำรถไปอายบ่อยู่
กลับไป กับมันกับว่าท่าน
ไอ้ายบ่มีเงินจักบาทนะไปจำรถนะ
บอกคือมันเป็นสีคือว่า
โอ้
ออกเจ้าช้างตัวแรกแล้วปั๊บเขาว่ามีสุรเกว่า
อืม
มีเจ้าช้างออกน้องฟรีดาวสิไหมบัดนี้เพิ่งซึ่งในสองทงในสองงวดเขาเลยใบฟรีดาว เขาว่าต้องเป็นปีก็ในฟรีดาวสินะ
อืม
มันมีไทยมากับเจ้าต้นกับน้องแฟ้ครับไอ้ผู้พามาเนาะอ่า
เฮ้ยสจอเป็นได้หนา
บอยกับไปสิไปเอารถ
เฮ้ยซอยจอไปเที่ยว
โอ้ไม่ใช่ทายยังไม่ถาม
ไม่ถามอ้าย
โอ้ ยนางก็จออยู่อั่นบ่มีผู้อื่นเขาสนเสียเห
อัน ระหว่างเจ้าช้างหรือสักอัน
เออ
โลนี่
ไหนดี
อืม
เรียกว่าสักนี่
หนังฟังครับ
บ่ โอ้ยเจ้าสัก
เออนางฟังก่อน
หรือว่าเจ้าช้างดีที่สุดแล้วครับ
เอ๊ะ
ตอนนี้เนาะมันก็ดี
อืม
มันจะได้ค่าดองอีก
เนี่ยบัดนี้ไม่ใช่ว่าไอ้
เอามากองเขามา
อืม
บ่โทษแน่
อีกจะคำหนึ่งอยากกินผักอยากกินผัก
โอ้ไอ้ขอเบอร์โทรเนี่ย
บ่โทษแน่เลยให้เราไปปั๊บบัดนี้นางอยู่กับเจ้าแฟนเจ้าจางอีก
อี
ไอ้ขอเบอร์โทรเนี่ยพันนะ
โอ้เขาบ่โทษอีกแม่เจ้าตอบ มาขอสองเทื่อแม่นบ่เฒ่า
เอา
เออ
ไอ้มันมึงจะไปฟัง
เออ
มาขอสองเทื่อว่า
เอาเอาเอาเบอร์โทรไปกันเลยครับเบอร์โทรไปกันเลยครับ
ให้ไปแล้วบัดนี้มาขออีก
น้ำคุ้มมาให้
บ่
โอ้
เอา
แน่ใจ
น้ำเอาเบอร์โทรให้
เออ
แล้วมาขออีกสองเทื่อเด้อย่าบ่แน่ใจว่าให้เบอร์โทรผิดได้เบอร์เก่าไป
เออ
บันนี้กูหอดบ่หูจักกูบ่หอดบ้านป้าก่อนได้หูฉี่กูโทรมาหากูว่าอันตอนนี้อยู่ไสครับปะนะอู้
ไอ้ ขัดขัดขัดดอกน้องคำนี้เนาะขัดแต่ตอบขัดขัดพ่อเลยขัดพ่อขัดยังไม่ขี่อยู่เลย
เออ
บ่ได้สำเนียงนี่กูหอดลืมไปแล้วยังไงขึ้นมาสอจอบางทีเป็นหยังอีกเนาะโทรมาดูแต่กูวางสิ
เออเออ
เอา
เงี้ย
กะว่าเจ้ามีงานหมกเกี่ยวไหนว่าซั่นน่ะ
เงี้ย
เออ
เกียบาดจะได้ตกกาอยู่โอ้ย
เย้
มาหาแบบ
โอ้
ความ
เป็นโทรโทรไปหา
โทร
อืม
โทรมาหาตลอดล่ะว่ามีบ่มีหม้อง
อืม
ไม่ยดอนไม่ยดอนมึงหลับไม่ไม่ดอนบอกไอ้โทรมาอย่างอีกเลย
เกี่ยว
นี่ดอนมา
ว่ามาหากูว่าไอ้ดอนรับ
เอ่อ
โอ้
โทรหาอันฮอดฮอดสิ
รำคาญ
กูว่าจะ
ติดต่อยายลำให้
กูไปบอกอืมอืมเออนี่มาสิเจ้าไห้อินแล้วเอาเด้อกูวางเห
เออ
เย้
รอ
อืม
สนุกมันก็บุญผลาแล้วเนาะมา
นี่
บุญผลาย้อนบุญผลาเด้เนาะพาเฮามาพบพ่อ
โอ้ ย
โดนนี่กูอยากเป็นเอาปืนไปยิงผีกองก้อยที่จำกูด้วยกันน่ะนะไม่อยากเอาปืนยิงที่เอาระเบิดม้วนอันอันเชื่อโลกอีกแล้วไอ้ไส้ครับ
นะ เย้ เย้
ผีกองก้อยตัวที่ไม่จำด้วยกันน่ะกูจะมาเบี้ยกันแต่นี้
เอาเนาะ
ให้กูไปซื้อให้กูไปซื้อรถเกี่ยวกันแล้ว
โอ้ ตายแล้ว
ก็บ่ได้ซื้อบ่ได้พ้อกัน
โอ้
เจ้าดีว่าซั่น
นี่
หัวเราะจะเจ็บท้องแล้วบัดนี้
ถ้าเจ้าบริษัทอื่นนี่เจ้าสิหนาว เจ้าได้เจ้าช่างอยู่นี่ละเฒ่า
อืม
เจ้าได้บริษัทอื่นนี่เจ้าหนาวเลย
ได้เจ้าสร้างเราก็ได้คนพร้อม
แม่
ได้เจ้าสร้างมันดีอยู่
ได้เทิงขับได้เทิงเป็นได้หน้าพร้อม
ไม่
อ่าได้พร้อม
อืม
บัดจะได้อันบริษัทอื่นเจ้านี่ แบกอันเล็กอ้อมหน้าอยู่
เออ
ไปใส่บริษัทเถนำไปซ่อมบริษัทว่าไม่ว่างครับ พนักงานไปทั่วแล้วนะ
อืม
อยู่อีกแปดเดือน
เป็นอย่างบุญอย่างคุณค่ะคือดอกว่า
แม่นแล้ว
เป็นยังบ่
ไอ้พ่อเจ้าก็ได้บูซาดอกไม้เด้อ
สั้นแล้ว
โอ้เป็นยังสจป่าปืมเลย
เออ
อืม
ได้ฮอดรถได้ฮอดพนักงานตัวนี้อ้ายดีว่าซั่นเนาะ
เป็นยังสจโทรไปจะเขียงโทรไปหาที่แหลกก่อนที่ได้มาจีบกันน่ะ
ที่แรกที่แรก
เจ้าอย่างว่าฝากกูเนี่ย
บ่ที่แรกบ่คิดว่าสิมักเราเด้
หื เออ
คิดว่าเราเป็นมาดามเป็น อ่า เป็นเป็นเมียฝรั่ง
เจไงเป็นเจไง
พอเรามากับเจ้าต้นกับน้องแฟกับลูกน้อยนี่มาไป
อืม เออเออเออ
คือว่าเรา
มาแล้วจองเลยบ่ได้เป็นนางลีลอ
เราเหนียวกระเป๋านี่หรือว่า
เออ
มาแบบนี้คือต้องเป็นเมียฝรั่งกันบ่
อืม
เอ้ยยายนี่คือชั่วแท้ว่ะให้ไปจองก็จะไปจองอีหลีบอกเจ้าช่างดีก็คือไปเอาซื้อช่าง
เออเพราะถ้าปลาสจอเนี่ยน้ำเอาเลย
เราเอาไปขนาดลูกลูกเขยลูกสาวสิพาไปเอาอันอันนี้บ่ไป มาปุ๊บ
อยู่นี่มันร้องนายกมามันบ่มีสอจอก็ไปเอาก็พอตั้งใจไปเอาแล้ว
เราบ่เอาเด้ เราสิไปเจ้าช่าง
ตั้งใจไม่เอาแล้วดิ
อืม
อืม
ตั้งใจไปเอาแล้วว่าเอาตัว
บาด
เออ
นี้ละล่ะ
นี้เรียกว่าจองไหมครับ
อืม เออ
จองและจ้า
เออ
นะว่า จองแล้วก็เอาเลยครับ แล้วมีงานไปบ่รู้ว่าจะไปเฮ็ดไปไสบ่นะ
มึงเนี่ยตูไป
อืม
เลยได้พาไปเฮ็ดเลยบางที่
เอารถจะว่าหยังเรียบร้อยเซ็นสัญญากัน
เออ
อืม
เรียบร้อยหันขึ้นมาอีกเอามันก็ดีคือบ่หนีเจ้าเจ้าเจ้าเซ็นสัญญาติไอ้
มาไหม
อันบ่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 ได้จังได๋บ่นั้นจะว่าเขาสิเลิกกันจังได๋โอ้ยบักอันนี้
อืม
เอา
ยังทันได้มี
กะที่แรกให้มีมีขั้นแรกแล้วให้พี่ดาวบ่
บ่มีเงินจะมาหยังซั่น
โอ้บอกกันนี่ท่านไอ้หนีแต่ปฏิขนาดซื้อ
เยอะจะว่าเขาสิเลิกยังได้ไปอยู่ถ้าเห็นอย่างนี้อยู่เจ้าเสียสัญญาไปบัวพะนะโอ้เดี๋ยวมาไปไปกันนะสน
โอ้ไปยืนตาจอกันนั่งเฝ้าอยู่หันเลยเด้
เออ
นั่งไม่หันเหรอ
เออ
ก็ไปถามไม่ไทยไม่ไทยกับน้องเพชรนะกันแล้วว่า
เขาก็เซ็นสัญญาว่าผ่านแล้วนะ
เออ
เอ่อเอ่อจองระบบจองและจ้า
ได้ได้ค่าแน่หนาวะป๋า
ไหน
ป๋าเป็นผู้เชียร์เขาให้เอาเนี่ย
บอไม่ไทยเราเราไปกับลูกสาวลูกเคย
บอลนั้นบริษัทให้ป๋าบ่
บ่ให้เด้เพราะว่าเราไปบ่รู้จักเมื่อละชั้นนี่แต่ว่า เราไปจองเองเรียก
มื้อนั้นป๋าเป็นหยังขึ้นไปพอกันเนาะ
กสิไปเอารถคันที่สองเจ้าช้างแต่ว่า
อื
แล้วว่าเราอยู่ในหัน
ม
คือเจ้าช้างตัวแรกคือว่าส่งงวดแค่สองงวด
เออโอ้ เออ
แต่ว่ามันก็แค่ว่า
อันไหนเป็นตาออกวิ่งแต่ออกเป็นตาบอกแห้งจอใส่เมื่อไทยไปหาของ
เออมัน
เออไว้
เขาเขา
ฟังอยู่ซื่อกันได้ต้องไปไทยไปหาสวรรค์นี่หยัง
เขาเขาคือว่าที่แรกเขาว่ามีมีมีพี่เจ้าช้างเขาจะให้ฟรีดาวน์ใช่ไหม
บ่แม่น เออ อืม
บัดนี้เขาส่งแค่สองงวด เขาเขาสิไปเอาตัวเจ้าช้างมาซอยอีกเขาเรียกว่าส่งแค่สองงวด ไม่ได้นะจ๊ะมันมันต้องส่งประมาณเป็นปีถึงถึงจะให้ฟรีดาวน์ได้เห็นบ่เจ้าช้างเนี่ยเรียกไปพอไปไทยแล้วว่าไปไทยว่าพี่
เออ อืม เออ
อ่าระหว่างอันนี้นี่อันนี้ดีว่า คุณมาถูกทางแล้วครับ เจ้าช้างเนี่ย
เบ้อ
ดีที่สุดแล้วเออ
หน่อยฟัง
อ่ะตัว
บ่แมน
มีน้ำแสกตลอดเนี่ย
อ่า
บ่แมนไปบ่อยฟังแล้วสูบ่แมนอันที่ว่านั่น
เออเออ เออ อืม
กูถามแล้วนี่
เออ
อ่าตัวตัวเล็กตัวกลางด้วยดีอ่า
ถามว่าเอาเอาตัวกลางเฮือเอาตัวใหญ่ดี
อ่าเรียกว่าอะไร
เออ
บอก
หวังดีเนาะแต่จะเรียกว่า
เออ
อ่า ตัวเล็กตัวกลางมันคล่อมงาน
บ่ได้บอกว่าสิไปถามอย่างละดอกถามว่ามุเจ้าคันใส่บ่
คุณไปหากินที่อื่นไม่ได้
เออ
อ่ามันมันมันก็ดีหมดเลยเจ้าช้างตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่ดีหมด แต่ว่า
พูดไปเหยียบตึกหวยหมดแดงก็โคตร
คุณไปรับจ้างไม่ได้
ไปถามไปถามถึงมองหลายหลายๆคนกูก็ว่าไปถาม
เออ อ่าแต่ว่า
ของบ่
ตัวใหญ่ไปหารับจ้างในทั่วประเทศหมอต้นหน่อย
เฮ้ยสจแล้วขอเบอร์โทรไปสันติ
เราขอก่อน
เออ
เราขอสองเที่ยวพุ่นบ่แน่ใจเลยว่าขอสองเที่ยว
โอ
ปัญ้ญาอ่อน
เออ
พี่พี่อันอัน
สิบอกให้ฟัง
เออเออ
เบอร์นี้มันบ่อันเบอร์
กูว่าสนใจนะ เอาเท่าไปกันได้เอาเท่าไปกันได้ครับเจ้ากูเดี๋ยวพวกกูได้ถิ่มกับป้า
เออ โอ้
เนี่ย
เออ
เป็นไงแก
ไม่ได้ดอนเติมเลยว่าอันอันใดไหมครับโทรหาผมนะว่าเจอขอถิ่มแต่พวกกูไปเห็น เอาไม่กันได้ครับไม่กันได้ครับวันนี้
อืม เนี่ยมาขออีกนะ
พี่มาโทรศัพท์รถพนามา
ขอสองรอบสิ
มาขอสองเที่ย
มานี่
เออ
จ้างก็ไม่ได้ขอได้จะได้ให้กูมานี่เลยว่าอัน
อะไรนะ
อันอันมันเฮียเสียพวกเขาไปเห็นดอกแล้วว่าเอาไม่กันได้ครับเอาพิมพ์เขาโทรศัพท์เลยพนาว่า
อืมเนี่ย อืมมาขอ
เออ
ยิงเขาเลยว่า ผมพิมพ์ว่าสอจอยจิตพนะ
เนี่ย
กูอยากยิงเขียวไปทางกับงอนเว้ยแต่ว่าสอจอยอยู่แผนกไหนกูวังเด้
เย้ทนายเนาะ
วันนี้
เออ
มันนี่ประท่านได้ไปเบิกเงินทำบริษัทจอสามสิบกว่าปีแล้วนะ
โอ้ ใจเย็นใจเย็น
เงินเหรียญ
เป็นสอจอมาสามสิบกว่าปีแล้ว
มันต้องได้เบิกขึ้นเดี๋ยว
เงินหมู่อะไรวะเนี่ยเงินเหรียญมาเบิกก็เดือนนะ
เอาแล้ววันนี้อันเล่นอิหยังก่อนได้เอากระเช้ามาฝากดิเอาหยังมาฝากแน่ก่อน
หืม
เออเอามาฝากอยู่บ้านเพี่
มาเพียบบ้านเฮาอีกบ่
เออมาบ้านน้องโจทย์เลย
เอาอันอันพระกสั่งอันพระกันส่งของอยู่อันนี่แหม
โอ้ส่งไก่
ไก่
ก็เลยแวะเอากระเช้ามาฝาก
เช่าเอาเช่า
แม่นทั้งไก่ทั้งหยัง
มาบ้านไม่ใช่ดอนติ
มาหมดแล้ว
ที่แรกก็โอนเงินมาให้พุ่นละ
ปัดเอา
บูโอนไว้ตัวนี้ไหม
ซื้อทองซื้อแหวนแหวนให้มันล่ะ
เชม
เออ
ซื้อแหวนซื้อให้มันล่ะก็หักเนาะ
เอาผู้การได้ผัวรวยเนาะนี่บ่บ่ต้องเตือนกันนี่โอนเงินอย่างเดียวเลย
เออ เออ
โอ้ไหนเราอย่างเดียวล่ะ
มิตรสิขอเลขที่บัญชี
หมดหมดเจ้าบาทเนาะวันไหนมาอยู่หมดเจ้าบาท
เอามาเสียหลายแสนอยู่อ่ะ
โอ้ต้นต้องเราสายปีด้วย
ฮะ
หลายแสนอยู่เด้
หลายแสนเลยนะ
เออตึงถือทองจับทองทองเท่าใดก็ให้เราหมดเด้
อื
ก็หักแล้วเนาะ
ม
แต่งสองแต่งสองแสนของบอแต่งงาน
ให้แล้วเนาะ
โอ้ผูกแขนกัน
อืมอืมบอบ่ผูกแขน
ให้เรา
เอาให้สองแสนไปเลย
อ่ะอ้วนให้แบบลับๆแบบใต้ดินนะเดี๋ยวใต้ดิน
บ่อยาก บ่บ่อยากให้
เอาหมด
ดัง
หมดกับผู้สาวนี่จักบาทแล้ว
ผู้สอนไหนเนาะเดี๋ยว
ตอนตอนก่อนสิมาอยู่กับแม่ไทยนี่เอ้ยบ่ตอนหูจักกับแม่ไทยนี่
คุณสาวใส่
ตอนโอนเงินให้แม่ไทยนี่จักบาทก่อนสิมาอยู่หูจักกันเนี่ย
โอ้ได้ไม่ไทยบ่
เออตอนโทรจีบกันน่ะ
พอตอนเป็นต่อแก้ขายไก่เนาะก็หลายบาทเลยเนาะทึ่งท้องทึ่งหยังเนาะ
เออ พอหาแสนบ่
โอ้บ่สิหลายกว่านั้นบ่อย
ความหนี้สิน เอารถก็นั่นดิ
ตอนขาวอ่ะตอนขาวสิบ้า
เอารถมาให้ไหม
นี่ขั้นนี้เจ้าอยู่นี่แหละ
ดี
โอ้ขั้นดำนี่ก็แม่นติพี่โกขั้นดำเนี่ย
แม่น
แมน
เนี่ย
โอ
เนี่ยขั้นแรกขั้นแรกนั่นแหละเราตอนจอขั้นแรกส่งไก่
้ ออกออกมาปุ๊บหนีหนีว่าท่านเหมือนอยู่
บอกให้ว่า
เหมือนกันเนาะกับพึ่งกันพี่ดาวเนาะ
ความหนี้สินนั่นแหละนะ
ฮะ
พี่ดาวมาขี่พี่เดือนหนึ่งเนาะ
ไม
รุ่นนี้พี่ขี่
่
มึงจะจื้อติ
พี่ดาวแล้วก็พี่เดือนหนึ่ง
สลัดมาก ๆ เลย ให้ไม่ใช่ไทยแค่สองสามแสนแล้ววันนี้ไม่ใช่ไทยใส่ขึ้นเดี๋ยวมันเลยรถ
ไปเห็นน้ำกันอะไร
ฉลาดลงทุนเถอะวะสุดยอดอีหลีวะ
แล้ว เนี่ยนอนอยู่
เดี๋ยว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 
อืมนั่นแหละน้องแอมอย่าฟังเด้อล่ะเด้อ
ด่าไปละ
โอ้ ได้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 
หาเลย
แน่นอนแน่นอน
เออบอกฟังเลยต้องมาบอกแล้วเออจะไปสวดยังกองเนี่ยแล้วก็เอาไปหมดเลยเดี๋ยว
แต่ว่าว่าสิตอบรถคันนี้คูณนี่นี่
เฮ้ย
เนี่ย
อืม
หมดแล้วพี่น้อง ไปอันเอือดเตือดมันแก้ว
เอาเธอมันขึ้นเหยียบมันหนีเหรอ
ปลาสดเดี๋ยวเบิ่งคำยังไงจะบาทเนี่ยเอาไปได้หลายตอน
พ่อมันพากันเรียนมันก็เงียบ
หมดแล้ว
เอาอยู่ตั้งรถ
สตี้เอิญมันเนี่ย
เจ้าถามนะว่า
จะมาจะมา
เฮ็ดเจ้าเนี่ยคือหมดมันต่อ
แม่นหนีไปทางอื่นเหรอที
เครื่องรถอันนี้เดี๋ยวดิ้น
ไม่ใช่
แห่ๆใต้ไป
มันเมื่อย
นั่นละตาเรียกเอาเอาหยังใส่แน่เออเอาหลายๆใส่หลายๆปิดฉากแล้วบัดนี้
ไปหมดตัวอย่างนั่นเนี่ย
นั่นล่ะมึงไทยเอาสั่นละเพราะเรากินหมด
เห็นแต่แปนเอิดเติด บัดเพิ่นเปิดหนี้ไปวังวังฮะ
เอาเหล่าขาวมาก่อน คำนี่ก่อนก่อนก่อนคำนี่เอาเหล่าขาวมาต่อก่อน
เพื่อเพื่อหลาน
เออ
เพื่อหลานชาย
นะ
เตรียมแก้วเตรียมแก้วไปเลยปะ
ขาประหยัดเย่
เมื่อนั้นพากันนั่งกินเหล้าฮอดตีสามว่ะ
นั่นละ
ขาดพยาอากาศชีวิตอันอันนี้คือ
เอาสิปะกินอันนั้นเข้าไปปุ๊บเรากัดบักริมฟ้าน้ำกลน
ก็ได้เลยเหรอพ่อเป็นยังไง
เออกินเหล้าก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะผมเดี๋ยว
เออปั๊บเลยเออเอากอกเข้าไป
อืมเอา ปัก
บ่ถ่ายคลิป
บ่ต้องเว้าตามเลย
แต่ ก่อนสิเบิ่งกดกด ซับตะไคร้กดกระดิ่งให้ท๊อปแท๊ปก่อนเด้อพี่น้อง
ขอบคุณครับ
อ่าสิได้
อ่า
เบิ่งกันโดดๆยาวๆ
เออ
อันนี้เราขาวเนาะ
เมื่อไหร่ก็
เราขาวเฮ้ยน้ำแล้วเนี่ย
อ่าอันนี้อันนี้อ่าของแท้เราขาว
น้ำ
เออเออเออ
เดี๋ยวมาหันที่แรกมันน้ำ
อ่าที่แรกอ่ะลองซื้อเรา
เออ
อันนี้น้ำอันนี้เราขาวแท้ๆ
อันนี้ธธรรมดาสิเพราะมันคนมันคนกินเหล้าขาว
อ่าพี่น้องเด้อ อ่ากดเอาเอา
เออเออ
เฮ็ดได้ทุกอย่างเพื่อหลานเนี่ย
บ่บ่กินจักเที่ย
เออ จัดไป
เอออ่าอ่า
แต่คือไปยังร้อนเอาไปร้อนไปยงสิละ
บัดนี้อันนี้มันบ่บักลิ้นฟ้ามั้ง
เออตามไหม
มันมันยกขึ้นมันลักตาก่อนสิ
ไม่ เอา เอา
อันนี้
เออไม่เอาเมื่อถ้วย
อยากเขาจะซับแต่ใครเขาซับบักกอกเป็นแนวนี้เอ้ยเนี่ยเอ้ยสมองและกระได
โอ้ตายตายตายวะ
พอเยไข่กับเปล่าไตพวกอยู่ผูมันเซี่ยวกัน
เออ เออจัดเลยป๋าเอ้ยแน่นอนขนาดเลยป๋าได้ใจขนาดเลย
อืม
เออ
นี่อะไรเห็นมึงอยู่หมดขึ้นเนี่ยกินหมดจนเนี้ยหัดหมดจนเนี้ยหัดเป็นกินได้เลย
จับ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 
เออ
มาอยู่น้ำหันไหนมาอยู่น้ำกูเนี่ยกูสิโอนบังกันให้เลยมาอยู่น้ำเล้าก็ให้
เอาสิป๋าเอาเติมเลือดงัวใส่กับเหล่าขาวยังไง
มั่ว
ไปไหนอ่ะ
เลี้ยวมันหนาเนี่ย
ผมไม่เลยอ่ะ
เลี้ยว
เฮ้ยว่าถอยบ่
แล้วกูสิจัดไปนี่แหละ
เอา
หาเลี้ยงหาสันหรอเอ้ย
มึงมึงคลิปคลิปนั้นเนาะผม
อีจะบาหนีว่าไปบอกแกจะบาในสุยจะบาหนีไปซะอีก
นี่นะ อ่าเห็นไหมอ่ะ
ผมเออเออเอาใส่
โอ้
ว่าไม่ยังว่า
ย เอ้ย
ก็ไม่อย่างนะอ่าไม่อย่างเลยอ่ะ
เออ แท็กซี่เลยป๋าเอ
เอาพี่น้อง
อ
กด
อืม
subscribe กดกระดิ่งให้เสียตอนนี้ละนะครับเด้อทุกคน
มันนี่มันสู้เอาเขียนว่ากลัวมันยังไงกินนี้เดี๋ยวไปเนี่ย
กับแก่เรื่องนี้เหมือน
นั่น
อืมก็มันดิบ
เอามากินน้ำลงไป
หยิบเบิ้งหยิบบ่สิกินอะไรเบิ้งนี่
แดงนี่คือกินลงไปน้ำยาสลอไหลซอจอ
เลือดเป็นบำรุงร่างกายนี่สิไปเบิ้งนี่
เอ้ย
อ่ะเบิ้งไม่ไปครับกินได้เลยนะ
สุกบ้านสุกบ้านเป็นตะกวนอันไปขอบคุณผีของไฟมากันทุกวัน
แซ่บครับแซ่บ
โอ้
อันนี้แมงนี่เขาเลย
เราเขาสิ
น้ำ
โอ้ตายตายตาย
อีกท้องหนึง
ไปเนาะบ้านน้องน้อยไปไหนสิครับอาย
ก็ ปลาปลาจอดกับมึง
อ่าอีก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 ตอนนี้เด็ด
อีกแล้ว
อ่าพอแล้วพอแล้วปลา
บอกว่าพ่อเรากินเนี่ยมึงไม่ต้องดอกไม่หรอกมันมันตายเนี่ยมันเป็นเลือดมันนี่ทายให้เนี่ย
ไอเอียนกินอะไรดีกินไส้เกี๊ยวสิล่ะกิน
เออ
ตาจะจอบมันคนมุมบ้างมันคนสม
สดเอา
เออ
บกแต่ว่า ก็คือว่ามันมันก็เป็นเลือดบริสุทธิ์เนี่ยเนี่ย
บ่แม่นแล้วลำลึกอดีตที่กินนั่นนั่นหวานเย็นในสมัยเด็กน้อย
อ่า แซ่บแซ่บ
อึกมันนะเสียง
มันเป็นอย่างเดียว
ยำยำกินฮอดถุงนะเถ่า
แซ่บ แซ่บเลย
อืมเอากินนักไปอีก
เออ
แต่ยำรับบ่ได้
เออ
แม่ซุปบอกให้ยำขวดเบียร์ขวดยังยำมาดิ
เอาบ่ได้ถอดมันก็พอสิพังเด้บ่มันก็ไปเสียดเนาะ
โอ้แต่
เฮ็ด
นี่เราเปิดคือว่า
แต่แต่ บ่บ่เนื้อที่ออกแล้วเนี่ยนี่มันมันไปแห้งแล้วมันหัวเรออะไร
อืม ฝากร้านไส้นะครับ
เป็นแต่
เออ
ช่อง t๊อปแท๊ปไปมาเที่ยว
เป็นแต่ขอบคุณอันอัน
เอาสดครับมันยังอีกบาทหนึงนี่ต้มเจ้ามันหมด
มาสวนแล้ว
เป็นแต่ขอบคุณผีของก้อยประกันสุบา
นี่ไหมเออเอานี่ตุ่มตุ่มเลยไปจัดไป
เลย กดกระดิ่งกด
นั่นละ
ซับตะไคร้ร้านไส้ครับ t๊อปแท๊ปไปมาเที่ยว
โอ้ปลาสจอเอาใจผมไปเลยมื้อนี้แน่นอนขนาดเลย
ช่องแอม ให้ไปเลย
เห็นได้อีกแก้วนึงเบิดพอดี
ซื้อซื้อ
คน
เออ
มาให้กินอีกแน่
เฮาอะ
ตุ่มแก้วผมแม่อิงเอียงแม่นี่ไหมเออ
นะ หลายด้วยเนี่ย
นั่นละ
คนเฮาก็จะอยู่กันได้จักมือเนาะเจนอนบ่
เอ อจัดไปปะ
คนเฮาก็จำนี่ล่ะเนี่ย
มื้ออื่นมึงซื้อมาอีกมึงได้หอดโตบ่ได้ได้ใจซื้อ
อื้อหือ
อี
แซ่บครับ
กูเป็นเงินแค่ที่ใด
เพื่อนนะเอ้ย
อืม
มาเกียขึ้นครับเป็นไงปุ๊รถ
เอาบอกอีกด้วยบอกอีกด้วยให้ร้านไส้เอา
ไปเฮ็ดเสียบๆบักเตี้ยก็บ่กินนี่นะเอาที่เสียบๆนะ
อืมครับครับ
อุ้ยถือใจป้าขนาดเลย
จับไป
ขอบคุณครับ ฝากกดถือใจคือจังเพิ่นว่าในเด้อพี่น้องเด้อกับกดติดตามให้ผมเนี่ย
อืม อืม นั่นแหละ
กดตะไคร้กับกดซับคาซับตะไคร้ซับอหย่าง
เอาที่ป้ารอบหลังเขาสีไก่ดิบ จุหั่งหมดแดงคือบอกนั่น
ก็ได้นี่แหละแต่มึงอีก
เอาสิมารุ่น
เออ
สิเฮ็ดพาไก่ดิไปกินสิเฮ็ดเอง
อ้วนนะ
เพราะ
เฮ็ดเอง
นางเอาไก่นี่สีกแล้วแง่ของหั่งหมดแดงแล้วมันสีกเลย
ก็ได้อยู่แต่ว่าบ่บ่เฮาเฮาเฮาทำเป็นยิน
บ่แม่นเริ่มแรกเอานั่นก่อน เอาอันซาซิมิอันปลานิ้นก่อน
อืมได้ได้อืม
เออ
บ่ยำเลย
โอ้ยเอาเป็นตัวติ
ก็ครับเป็นกินได้เลยเอา
บ่แม่นบ่เลี้ยงไปกินเด้อแต่แม่นตายนี่แบบแบบแบบ
แต่
เอาละ
ตายไป
ว่าไก่
เอาละ
เลยนี่
ไก่
พี่น้อง
จะดีอยู่แต่ว่า
ไก่เฮาเฮาผ่า
ไหลแล้วคอยไหลแล้วเออ
อืม
กูย่านแต่ว่าเป็นพ่อสักซิ้วพ่อกูอันนั้นซับบักพันบาทนั่นน้องโจรนะ
แต่ว่า อืม
ต้องกูสิไล่ไปอยู่นั่นละเอียดหมดเด้อกันสิทางงักแบบสักงักไปเลยไง
อืม เอาตบไทยบาทเนี่ยครับเป็นไง
อี
จวดเลย เจ้าตบไทยเออ
เอาดีไปน้ำอีกเนี่ยเอาดีไปน้ำคือได้อีก
อืม สดแล้วเป็นไงได้เออ
จัดให้อ่าหลานไส้เนาะ
เออจวดเลย
พี่น้อง
อย่าปากเลยวันนี้ใส่เต็มเต็มๆเลยเออ
อื ม
ยกจานขึ้นพร้อมให้มันคักๆเลยเออ
เอาให้เดี๋ยวก่อนบ่
นั่นละ
เอาคือแบบปิดชิมแล้วกันคือ
แบบบ้าเท่ากันบ่
เออ
ปิดชิมคือเปิดอีกอยู่
บอเอาให้มันถือใจเลยปะ
อืมบ้าเท่ากับแบบพี่เนาะ
ดังมานี่ละ
เบิ่งไม่เอา บ่เห็นเลยครับเอเลียเนี่ย
เออเอา
แต่ยังวานจากที่สีซับตะไคร้เป็นซับบักกอกมันเนาะอืมเอาเอาให้หมดเลยเบา
ไม่ จบคลิปอะไรเนี่ยเกีย
อืมไม่ได้กินเจ้าอะไรนะ
อืมแซ่บครับ
เออ
ไปเงินครับ
โอ้ยเบิ่งกันยาวๆพี่น้องเอ้ยเอา
อืม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ตายซ้ำมันจะเปิดหลาน
เออ
นี่
เอาปลาตบไทยนี่บอกน้าเปียงหนึ่งนี่
ไงเดียว
เจ้าว่าสิเจ้าว่าสิตายเรื่องหยังนะเจ้าสิตายเรื่องหยังให้ทำ
คัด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 เลยคัดเลย
บีบบีบตามเลย บอบีบตามเลยปะ
กินมันหมดก็สิได้ ป้อนกับเพื่อน
นี่เอาตบถ่ายเลยนี่ เอา
เอาต้องถ่ายไปทั้งเหมือนแม่
ขาเชื่อ บ่แม่นเราสิขาเชื่อแล้ว ไล่เข้าไปลงไปน้ำกันน่ะ
อืม
มื่นเดียวสิตายยังเนาะไม่ต้อง
เฮ้ย
บักนึกบ้า
ก่อยมันลงไปปะก่อยมันลงไป
อืม
กันเมื่อยนอนเบิดแล้ว
บักนึกบ้าบักพี่บักยังเนาะอ่า
นอน
ก่อยมันลงไปเออ
เมื่อติเลียดว่าหันเมื่อติ
อ๋อ
ยีเด้เท่าสองถุงไหม
บอเอานี่ไปขาเชื่อ ไม่
อืม
แซ่บ
เช็ดเฉียวติดใจเอ้ยกูเงินคัก
รักษากันได้ปาก
บอกกูเงินคักเลย